เรียกอ้วนก็ได้ไม่โกรธหรอก
เอาคือคันเขามากเนาะ
อย่ามาลัดคิวเด้อสาว
เอานึกว่าไม่มา
ร้องเร็วๆอะไรเมฆตื่นตื่น
แขกมา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิจ๋า
ท็อปมอซอนี่เด้
แขก
มาท็อปท็อปสิคู่กับไผบัดที่นี่
ตรงมีครูก่อนจนขึ้นค
ท็อปมอซอเข้ามาแล้วท็อปจะคู่กับใคร ต้องมีคู่เด้
ข้างหลังปั่นหูกันแล้วนึงเออกำลังฟินเลย
เออกำลังฟินนะ
เออกำลังฟิน
กำลังฟินเนาะกำลังฟินเนาะจะสองคนคุยกันอย่างเรื่องยังยังโมรู้เรื่องอยู่
บ่ทันในเรื่องอย่างเลย
บอกมาบ่มีเหนือเลยมีแต่น้ำตอนนี้
เออบ่มีเหนือจะเอี้ย
เออ บ่มีตอนบ่มีอย่างเลย
บ่มีสคริปต์เลยนะเดี๋ยวต้องเขียนสคริปต์ก่อน
มิสนามแล้วมันจังไหลดี
ฮะ น้ำอะไร เอา
หนังที่ท่อ
คือมาถามแปลกแต่น้ำอะไรมานะ
หนูกินเบียร์มาตลอดพี่ก็รู้ทุกคนก็รู้ถ้าวันหนึ่งหนูเมาหนูจะโทร say hello หาพี่ฮัลโหลพี่แจ๋มมารับหน่อยนะจ๊ะ
พี่ก็จะปิดเครื่อง
ถ้าเกิดว่าหนูโดนฉุดไปพี่จะไม่ห่วงใยหนูเหรอจ๊ะ
โอ้ยบอกกันนันแพ้
<laughs> ยังก่อ
บอกกันนันแพ้เนตชนะ
เป็นอย่าง
เนตชนะ บ่มีอีหยังให้ให้ห่วงเลย
เลือดโดนสาดเนาะ <laughs> เหนื่อยมากนะ
เออ หนูดูแลตัวเองได้
อืม
เชื่อพี่
อืมโอเค
พี่จำได้ว่า
แต่ แต่ถ้าวันไหนที่พี่โดนมอมเหล้าอ่ะ
อืม
พี่โทรเลยนะ
โทรหาหนูเหรอ
โทรหาหนูโทรหาเฉยๆหนูช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกหนูขับรถไม่เป็น
พี่น่าจะรับอยู่วงนั่นแหละบ่น่าจะได้โทรหาไผ
ไม่ได้นะพี่ต้องแข็งแกร่งนะจ๊ะ
อ่าอ่าเออเออ
วันนี้เดี๋ยวน้องจะสอนเอง
พี่แจ๊คครับผมตื่นดีกว่า
อ่า
ครับเป็นละเนาะ ขี่ไรกับครับจักรยานเป็นละ
ว่าเป็นมาลาต้องการตื่น
แต่ว่ารถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทัน
คันสีขออีแม่ก็ยันแต่เล่าหาย
อืมอืมอืม
ไม่ได้รักกันเลยจ้าไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะจ้าหยุดนะจ้าอย่าอย่าอย่า จะได้ฟังเพลงไหมคืนนี้
เขาบอกให้ร้องเพลงสวนทางมาคนละท่อนเน็ตขึ้น
โอ๊ย ขึ้นเลยเหรอ มันจะเร็วเกินไปมะ
ร้องขึ้นมา
อ๋อลองมาโอเค
ก็เสือขึ้น
อืม
จ้า
เอีย จะมาร้องเพลงอะไร
สวัสดีค่ะก็หนูชื่อเด็กหญิงอย่างมาไป
<laughs> ต้องว่างสั่นเลยว่ะ
เออ เขาสิว่าอ้ายบ่สอนน้องก็สิว่าไปอีกล่ะ
เนทพลอยไพลินนะจ๊ะ
ฮะ ไม่ใช่ละ
น่ารักดี เมื่อกี้ไปดูในงานเกษตรรักค่ะ สวัสดีครับผมคือใครหนูไม่รู้หรอกว่าพี่คือใครแต่คนที่ขึ้นไลฟ์กับหนูอ่ะ
คือ
คือพี่แจ๋มนะจ๊ะ
อ่าเออเออ พี่จะเป็นใคร
พี่แจ๋มก็เป็น พี่ไงจ๊ะ
อ่าโอเค
โอ้ยมึงอยู่น้ำกันมึงก็มาเบิร์นหนิมึงบอกแล้วเนี่ยมึงจะเปิดเพลงอย่างกูกับงงงงสุดๆเลย
เออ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 
เนี่ย
ครูแจมกับนักเรียนเน็ต เอ้าใส่ชุดนักเรียนติมื้อนี้
ใช่ไหมใช่
หัวกระเทียม
อุ้ยเดี๋ยวถือดาเอาไหมเอาไหม
โอ้
แต่งตัวดีๆก่อน
อ่าอ่า ไปเอาผ้ามาคลุมไป
ไม่มีผ้าไหนเลยจ้า
ผ้าห่มจ้า
โอ้โหมันใหญ่ไปจ้า
เอาผ้าห่มนั่นล่ะ
เหนื่อยมากเลย
เขาเปิดดาก
เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยเบิงทุกคนในเด้อ
อันผู้ขามีจริงคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัย
ปลอดภัย
เดี๋ยวหันกล่องมาทางนี้
มึงสิเปิดเสียงแค่อย่างเดียวนี่นี่กับงงซื้อข้าวยังจ้าเติมเบียร์ได้แล้วนะจ๊ะ
ยายฝนหันหลังให้เขา
ไหนเบื้องไหลโซทื่อกัน